จบไปแล้วค่ะ
เย้
โอ้ย
ครบสมบูรณ์สุด
สมบูรณ์ทั้ง ยี่สิบสี่ อีพี
ๆใช
เนาะ
่
งั้นเดี๋ยวเรามา recap อี พี นี้ก่อนดีกว่า
อืมอืม
สำหรับ อี พี นี้ก็มันก็คือ
ทุกอย่างมันคลี่คลายหมดแล้ว
ทุกอย่างทุกอย่างมันคลี่คลายหมดแล้ว
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ม
อี พี เนี้ยมันก็เป็นการเล่าถึงความสัมพันธ์
ใช่
การพัฒนาความสัมพันธ์ของในหลายๆคู่ แล้วก็เหมือนกับได้เห็นว่าแต่ละคู่มีความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง และเหมือนเป็นการได้ให้เหมือนเป็น
ใช่
wrap up เนาะแบบ
มันเหมือนได้เห็น
summary ทุกอย่าง
การเติบโตของความสัมพันธ์แหละของทุกคู่แหละเนาะว่า
ใช่
ว่าแบบพอเป็นแฟนกันถึงจุดจุดหนึ่งอะอย่างพี่วากับเจ้าก้าวที่เขาแบบพร้อมแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เออเดินหน้าเป็นอีก
ใช่
step หนึ่งเออที่จะเป็นแบบการแต่งงานอะไรเงี้ย
เออก็คือมาถึงขั้นขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ส่วนเจ้าแบบพี่อาร์กับน้องอาร์มอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าอ่าน้องอาร์มยังเรียนอยู่เนาะมันก็อาจจะยังแบบก้าวขนาดนั้นไม่ได้แต่ว่าความสัมพันธ์ของเขามันก็เห็นนะว่ามันพัฒนาขึ้นในทุกๆวันอะไรเงี้ย
ใช่ อืม ใช่
ตัวโยธากันเองก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่ารักพอพอทุกอย่างมันลงตัวเหมือนมัน
แล้วมันแบบ คอนฟลิกต์มันคลี่คลายต่างๆ
ใช่คือทุกอย่างมันแบบมันมันมันแบบมัน flow หมดแล้วอะเนาะ
ใช่
คือเขาก็
แล้วมันก็ complete ในความสัมพันธ์ของเขาแบบสมบูรณ์แบบ
ใช่ เขาก็เลยเป็นอีกคู่หนึ่งที่น่ารักมากๆแบบไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ค้างคาใจต่อกันอีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ย
ในแบบของเขาเลย จริง ใช่ใช่
ส่วนแบบไฟฟ้ากับน้องวายก็คือโหยข้างรักอ่ะ
จริง
คือพอเป็นแฟนกันยิ่งหนักกว่าเดิม
จริง
นึกออกไหม
คือแบบที่สุดแล้วสำหรับไฟฟ้ากับน้องวาย
ใช่ ใช่คือแม้แม้ว่าเขาจะแบบเพิ่งคบกันอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเราก็เห็นได้ในการพัฒนาความสัมพันธ์แบบมันมันก้าวหน้าขึ้นกว่าเดิมในตอนสุดท้ายมันก็เห็นน่ะ
ใช่ใช่ เนาะ ใช่
อืม
จริง อันเนี้ยสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกประทับใจคือว่า นอกจากความน่ารักความแบบความหวานที่ซีรีส์เสิร์ฟให้เราอะแต่เรารู้สึกว่าการที่พอมันมันมีหลายคู่อะ
อืม อืม
แล้วแต่ละคู่อะมันเหมือนจะเป็นภาพแทนของความสัมพันธ์ในหลายๆแบบนึกออกไหมวัยทำงานบ้าง หรือว่าคู่รักที่อ่ะคนนึงเรียนจบแล้วคนนึงยังเรียนอยู่
อืมเหมือนปอนกับแซนก็ด้วยเนาะ
ใช่ใช่แล้วก็คนที่เป็นเพื่อนกันแบบ
อืมรุ่นเดียวกัน
คู่รักที่ที่รุ่นเดียวกัน หรือก็คู่รักที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยมันเลยรู้สึกว่า
อืม หลากหลาย
เออ มันมีมันมีหลากหลายของความสัมพันธ์ที่นำเสนอให้เราเห็นซึ่งมันเลยแบบมาทำให้เรารู้สึกว่า
อืม
เออ ในชีวิตของเราอ่ะ มันก็จะต้องผ่านภาวะแบบเนี้ย บางทีเราคบเพื่อน บางทีเราคบรุ่นพี่รุ่นน้อง หรือบางทีเนี่ย สถานะที่แบบว่าแฟนเราทำงานแล้ว หรือเรายังเรียนอยู่
อืม
หรือว่าเราทำงานแล้วแฟนเราเรียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม มันมันเหมือนกับคนดูก็อาจจะได้เห็นถึงความสัมพันธ์หลากหลายรูปแบบอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่
เออซึ่ง มันน่ารักมากอ่ะ
จริง คือมันเป็นมันเป็นซีรีส์ที่มีเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักมาก
อืม
แต่ว่าเราว่าสิ่งที่มันนอกเหนือจาก
อืม
จากความน่ารักของความรักในแต่ละคู่อะมิตรภาพ
อืม
เรื่องเนี้ยให้เราแบบอิ่มมาก
จริง
มิตรภาพทั้งกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
สายรหัสเอง
สายรหัสอีกอย่างเงี้ย ซึ่งแบบมานั่งดูอะเอาตรงๆว่าน้อยมากที่ถ้าเกิดเทียบในชีวิตจริงอะทุกคนสายรหัสที่เรามีอยู่ในมหาลัยอะเราอาจจะยังไม่ได้เหนียวแน่นหรือยังไม่ได้สนิทกันมากขนาดนี้อะ
ต้องถูกต้อง จริงคือนี่ดูแล้วก็คิดเหมือนกันเรารู้สึกว่าสายรหัสที่แบบมันแน่นแฟนได้ขนาดเนี้ย
อืม
มันน้อยนะ
คือถ้าแบบถ้าตัดเรื่องที่แบบว่าเป็นแฟนกันอะไรออกไปอะความเป็นพี่น้องในสายรหัสอะคือนานๆถ้าแบบชีวิตจริงอะนานๆทีที่เราจะได้มาเจอกันหรือว่า
อ่ะ อืม
อาจจะคุยกันน้อยมากๆเพราะเหมือนต่างคนต่างก็ไปทำงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
เออเออพี่เตยยังได้คุยกับแบบสายรหัสบ้างไหม
ก็แค่ทักในแบบ ไอ จี เม้นใน ไอ จี กดไลค์กันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดแบบคุยแบบจริงจังแบบเหมือนแชทอะไรอย่างเงี้ยทุกวันอย่างเงี้ยไม่
ห่างไปแล้วเออ
ห่างกันใช่
นี่ก็คือแบบเออถึงมีสายรหัสก็ก็จะเหลือแบบน้องรหัสที่ที่แบบปีต่อกับเตยแค่นั้นอะไรเงี้ยที่แบบอาจจะคุยกันบ่อยหน่อยอะไรเงี้ยเออนอกนั้นก็คือแบบห่างหายกันไปเออพอสมควรเลยตั้งแต่แบบตอนเรียนแล้วซึ่งแบบเออมันมันไม่มีแบบเนี้ยคือปกติถ้าสมมติยังยังอยู่ในรั้วมหาลัยบางสายเขาจะแบบแน่นแฟนกันอยู่อะไรเงี้ยแล้วจบแล้วมันค่อยๆแบบห่างหายกันไปอะไรเงี้ยแต่พอมาเห็นแบบแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าแบบมันดี
เออ เออ ใช่ใช่ เรียนดีเนาะใช่
นะ เออมันดีที่แบบมีสายรหัสแบบนี้แล้วก็ทุกคนคอยที่จะ support กันแบบพร้อมที่จะช่วยเหลือในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะ
จริง
กับใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามคือแบบพร้อมใจกันทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยเออมันมันมันเป็น
ใช่ จริง
มิตรภาพที่น่ารักมากๆจริงๆเนอะมันเหมือนเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่
จริงเนาะ ใช่
ที่มันจะไม่มีวันแบบหายไปอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งมันแบบดีจริงๆทุกคนเราแบบ
เนาะจริง
ดูแล้วเรารู้สึกชอบมากกับความสัมพันธ์ของแบบสายรหัสทั้งหมดอะไรเงี้ยเป็นพวกสายรหัสกับสุดที่รัก
เนาะ จริง สายทางสุดที่รักเออดีมากดีมาก
น่ารักอ่ะเออชอบมาก
จริงทุกคนมันเลยแบบเออทำแต่จริงๆแล้วน่ะแต่ว่าเน็ตเราแต่เราเราก็เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีความยังมีแบบนี้อยู่เนาะก็เออ
ยังมีแบบนี้อยู่เออเป็นสายรหัสที่แน่นแฟ้นอะไรเงี้ยใช่
น่ารักมาก จริงจริงๆแล้วจริงๆแล้วสายรหัสเราก็คือทุกคนน่ารักแหละเพียงแต่ว่าพอแบบแต่ละคนแต่ละคนมีหน้าที่การงานอะไรทำเงี้ยก็ก็อาจจะห่างหายกันไปบ้างด้วยภาระอาจจะไม่ได้กลับมารวมกันบ่อยๆแล้วยิ่งแบบแล้วยิ่งแบบแต่ละคนก็คืออ่ะกลับต่างจังหวัดไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้แบบไม่ได้เจอกันอย่างเงี้ยเนาะแต่แต่ว่าไม่มีนะแบบว่าแบบ
ใช่มีหน้าที่ ใช่ใช่ใช่ ใช่คือมันไม่สามารถเจอกันได้บ่อยๆอ่าใช่อ่าใช่ จริง จริง ใช่
แบบบางเพื่อนที่แบบเพื่อนที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบยังมีแบบนัดเจอสายรหัสแบบ
อืม
แบบบ่อยๆอะไรเงี้ยก็ยังมีอยู่บ้างเนาะ
ใช่ใช่ก็มีมีแหละแต่ว่าแต่ก็ว่ามีสายที่เขาแบบแน่นแฟนกันสนิทกัน่มากๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดมันมันมีเวลาได้พบปะเจอกันบ่อยๆมันก็คงจะเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างแหละแต่แบบด้วยภาระหน้าที่เนาะ
ใช จริงแล้ว แล้วเราก็คุยกันเรื่องสมัยตอนเรียนเรื่องเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่แต่ด้วยนะภาระหน้าที่บางทีของเราอะไรอย่างเงี้ยของคนของคนในสายเราอะไรเงี้ย
ก็ ใช่
มันทำให้เราห่างหายกันไปแบบโหมันมันมันยากที่จะเจอ
แล้วก็ทักทายกันตามโซเชียล
ใช่ก็ทักทายกันตามโซเชียลคุยกันได้ปกติ
เนาะ นั่นแหละทุกคนจริงแล้วสิ่งที่อย่างที่บอกไปก็คือ
อืม
เรื่องของมิตรภาพอะคือทุกคนลองดูได้เลยนะว่าในซีรีส์เรื่องเนี้ยเขาเน้นความเป็นมิตรภาพดีมากๆแก๊งเพื่อนอะคือทุกทุกตอนเลยอะที่ทุก part ที่ที่ฉายมา
แก๊งเพื่อน อืม อืม
เรารู้สึกว่าแก๊งเพื่อนเป็นอีกเส้นเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากของซีรีส์เรื่องนี้นอกเหนือนอกเหนือจากเส้นเรื่องของความรักของคู่หลักอะนึกออกไหม
อืม
คือแก๊งเพื่อนเขามักจะคอย support แล้วก็คอยเป็นเหมือนคนที่คอยให้ความช่วยเหลือแล้วก็พร้อมที่จะ standby เพื่อเธอเพื่อเพื่อนเราอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยจริงก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นอีกเรื่องที่เขาให้มิตรภาพเนาะคือตอนดูอะเราอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องมิตรภาพเท่าไหร่เนอะไหมแต่ว่าพอมานั่งคิดดูแล้วว่าแบบนั่งดูจนประมวลภาพใน
อืม จริง อืม
อี พี เนี้ยรู้สึกว่าเออความเป็นเพื่อนของ อี พี เนี้ยเขาก็แบบหนักแน่นแล้วก็เข้มแข็งเส้นเส้นมิตรภาพของเขามัน
อืมของของทุกอีพีเลย
เข้มแข็งเข้มแข็งแบบ
เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใครก็ตามก็จะมีเพื่อนของกลุ่มแก๊งของแต่ละคนแล้วมันมันมันน่ารัก
จริง ใช
เนาะ
่
ทุกคนแบบคอย support กันและกันอยู่เสมออะไรเงี้ยเนาะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกลุ่มแก๊งไหนก็ตามอะไรเงี้ยมัน
จริง
มันน่ารักดีนั่นแหละโดยรวมก็คือ happy ทุกคนมีความสุขมากๆที่ได้ดูเนาะ
เนาะ
เออมันดูแล้วแบบอิ่มใจแบบใจฟูแบบว่าทั้งเรื่องของความสัมพันธ์ของแต่ละคู่หรือว่ากับเพื่อนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยโดยรวมทั้งเรื่องอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามัน feel good มากๆเนาะ
จริง
ถึงแม้มันอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่เฮ้ยมันมันก็มีความแบบดราม่ามีความแบบธงแดงบ้างหรืออะไรแบบเนี้ยเออแต่ว่าโดยรวมเราก็ยังมีความสุขมากๆอยู่ดีที่ได้ทำ
ธงแดงมาก จริง
เรื่องสายรหัสเทวดาทุกคน
อย่างอย่าง อี พี เนี้ยอีกอันหนึ่งที่ชอบนะก็คือว่าซีนที่พี่น้องเขาได้คุยกันจ้ริง
โอ ดีจัง
คือเพราะว่าตั้งแต่ที่เราดูมาเราไม่เราเราเราแทบจะไม่เจอซีนที่
ไฟฟ้ากับโยธาคุยกัน
ไฟฟ้ากับโยธาคุยกันแบบ
แบบ จริงจัง
จริงจังเนาะ
เออแบบได้เคลียร์ใจกันจริงจังอะไรเงี้ย
จริง
คือมันมีบ้างที่แบบเฮ้ยเขาอาจจะคุยกันแต่ว่าเรื่องของความสัมพันธ์ที่แบบมันอาจจะดูห่างหายกันไปตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยแล้วเราไม่ค่อยเห็นเขาได้มาคุยกันแบบนั้นอะไรเงี้ยซึ่งเออพอดู
แบบ ใช่
อี พี นี้เราเราชอบเหมือนกันนะ
เนาะและและเราอ่ะและคนดูอย่างเราอ่ะก็เชื่อได้ว่าสิ่งที่ไฟฟ้ารู้สึกอ่ะคือเขารู้สึกจริงๆว่าเขาเคลียร์ทุกอย่างแล้วเขาไม่ได้ติดค้างอะไรแล้วส่วนตัวโยธาส่วนตัวส่วนตัวโยธาเรารู้สึกว่าโยธาเป็นพี่ชายที่รัก
ไม่ได้ติดค้างอะไรแล้ว อืม
คนเนี่ยรักน้องอะรักรักคนในครอบครัวเพียงแต่ว่าด้วย character ของเขาอะเขาอาจจะเขาอาจจะไม่แสดงออกแต่ว่าสิ่งที่เราสัมผัสได้เลยอะคือเขาเป็นคนรักครอบครัวนะแบบ
เขาไม่ได้แสดงออกขนาดนั้นอืม ใช่เขาเขาอาจจะเป็นคนที่ทำมากกว่าพูด
ใช่
เออแบบเออมันมันมันมีกัน
และอาจจะเป็นคนที่แบบ แสดงออกไม่เก่งอะแบบแข็งก่ระด้างห้าวๆนึกออกไหม
ใช เป็นคนไม่พูดอะแบบหมายถึงว่าแบบเอออาจอาจจะแบบติดติดแบบนิ่งติดซึนอะไรเงี้ยนึกออกไหมเออซึ่งมันก็คือ
เนาะ ติดนิ่ง ติดซึนอืม
character หนึ่งของตัวโยธาอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเขาตั้งใจที่จะทำมาให้มันแตกต่างกันอยู่แล้วแล้วแบบพอมีช่วงที่เขาได้คุยกันปรับจูนกันคือมันน่ารักมากจริงๆคือเรารู้สึกเชื่อได้ว่าสองพี่น้องมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ใช่ ใช่
เออแบบไม่ได้มีอะไรติดค้างกันแล้วจริง
จริง
น่ารัก
เนาะแล้วแบบ
ตอนแยกไปแต่ละคู่ก็น่ารักอ่ะ
เออตอนแยกตอนแยกไปแต่ละคู่น่ารักคือได้ได้คุยถึงเหมือนเหมือนเหมือนเราได้มาทบทวนอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันเนาะแบบทบทวนถึงที่มาที่ไปของความสัมพันธ์ของแต่ละคู่อะไรอย่างเงี้ย
เนาะ เขา จริงเขามารักกันได้ยังไงแล้วทำไมทุกวันนี้ถึงยังได้อยู่ด้วยกันอีกอะไรเงี้ยเออมันน่ารัก
จริง อย่างอย่างพี่อย่างพี่อาร์พี่อาร์มก็คือแบบว่าจุดเริ่มต้นนี่ก็คือแบบว่า
ด่ากันช่ำด่ากันช่ำคือแบบไม่ชอบกันอ่ะเออแบบ
ชอบแกล้งพี่ชอบแกล้งแกล้งพอรักแต่น้องไม่รู้ตัว
ชอบแกล้งแล้วแบบ แล้ว เออน้องไม่รู้ตัวแล้วก็ซึนใส่กันแกล้งกันไปแกล้งกันมา
เนาะแต่พอรักกัน
ปากแข็งอยู่นะตอนนั้นตอนนั้นนะที่เราบอกว่าบอกกันค่ะอย่างงี้จำได้ตอนที่เราดูอะไรอย่างเงี้ย
จริงตอน ใช่ คือบอกเหลือเหลือแค่บอกกันเพราะว่าทุกคนรู้ว่าว่าเราเธอทั้งสองคนชอบกันแต่เธอไม่ยอมบอกกัน
ชอบกัน พอบอกกันก็คือหวานฉ่ำไง
หวานฉ่ำมาก
อืม
เพราะว่าพี่อาร์ก็คือแบบว่า
เป็นลุงข้างรัก
จริงคือแบบใจนี้มีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียวอ่ะนอกจากเธอไม่แลเหลียวใครอ่ะนึกออกไหมส่วนพอพี่อาร์มรู้ตัวปุ๊บก็คือแบบว่าฮะทำตั้งตัวไม่ถูกเหมือนกัน
จริง ใช่ใช่ใช่
น่ารักมากส่วนโยธากับกันนะ
น่ารักเหมือนกัน
ชอบนี่ชอบชอบคำถามนะที่บอกว่าถ้าที่ถามว่าถ้าวันนั้นแบบ
อืมเราไม่ได้
เราไม่ได้คบตกลง
ตกแบบว่าหมายถึงว่าถ้าเราไม่ได้รอถ้าไม่ได้เลือกที่จะรอเออจะเป็นยังไง
เออเราจะเป็นยังไง
ใช่ซึ่งตอนนั้นย้อนดูแล้วเรารู้สึกว่าโหยตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าแบบโยธาไม่ได้คือแบบโยธาห้ามทำแบบนี้ตอนนั้นแบบทุกคนแม่ทุกคนหยิกโยธา
จริง โยธาบอกโยธาห้ามพูดแบบนี้นะ
ใช่เพราะตอนนั้น
ทำไมพูดแบบนี้
คือตอนนั้นแบบจำได้ว่าไทม์ไลน์คือลุกคือแม่คือตีโยธาหนักมาก
กรี๊ด แบบยกให้เป็นธงแดงเลย
ธงแดงคือตอนนั้นแม่แบบวีนกันสุดฤทธิ์ว่าแบบไม่ยกลูกให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออใช่แต่แบบเออก็ก็เข้าใจในจุดของโยธาเนาะในตอนนั้นอะไรเงี้ย
จริง เนาะเขายังแบบสับสนกับความรู้สึกตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ย
สับสนคือยังไม่ได้เคลียร์อะไรกับตัวเองขนาดนั้นอะไรเงี้ยจนแบบอ่ะพอรู้ใจตัวเองทุกอย่างแบบสารภาพพูดออกมาตรงๆก็เป็นอีกคนหนึ่งที่
ใช่
เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มั่นคงในความรักมากๆเนอะเพราะเหมือนแบบพอรักใครก็คือคนนี้แหละ
จริง ใช่
ปักอยู่ที่คนนี้แล้วก็จะแบบเออเป็นคนนี้คนเดียวแบบตลอดไปอย่างที่เขาพูดคือเรารู้สึกว่าคำพูดของเจ้าโยธามันมันเชื่อได้
ใช่
เออคือกันจะแบบสบายใจได้เลยว่าแบบอยากให้คนนี้เป็นคนสุดท้ายจริงๆอะไรเงี้ยโอ้
จริงแล้วใน อีพี เนี้ยชอบชอบคำตอบของของกันที่บอกว่า กูก็หวังว่าจะให้มึงได้เปิดใจกับใครสักคนหนึ่งที่ทำให้มึงที่แบบเปิดใจได้อะไรเงี้ยโอ้ยเธอ
อืม อืมอืมอืม
แต่ว่าเขาเปิดใจให้หนูคนเดียวจ้ากัน
ใช่เขาล็อกมง
ล็อกมงให้หนูคนเดียวเพราะว่าให้หนูคนเดียวเข้าไป
ใช่แล้วจะ
ซึ่งมัมมี่ก็ฟินภูมิใจ
ใช่จะไม่เอาคนอื่นแล้วแล้วก็คือคนนี้คนเดียวคนสุดท้ายขอแค่นั้น
จริง
เออซึ่งแบบเออบทนั้นมันน่ารักมากเลย
เนาะ
ใช่แล้วเจ้าแบบซานต้าคือแบบ feel แบบน้องแบบน้ำตาคลอเรารู้สึกว่าแบบเราชอบแบบการที่เขาแบบแสแสดงอารมณ์แบบนี้ออกมามันดูมันดูลึกซึ้งต่อกันมากๆอ่ะเออชอบ
แล้วมันมาจากความรู้สึกที่
ใช่มันดูแบบมันเอ่อล้นน่ะมันมันแบบ
มันเหมือน มันเหมือนมันเหมือนทำให้เราเราเห็นเลยว่าตัวละครอ่ะเขาหวนย้อนไปนึกถึงความรู้สึกตอนนั้น
ใช
แล้วก็พูดออกมาว่าถ้าวันนั้นเราเลือกที่จะไม่รอแล้วเราจะยังไงอะไรอย่างเงี้ย
่ ใช่ จริงแล้วแล้วพอแบบพอมันฟังคำตอบแบบนั้นนะมันคือคำตอบที่แบบเออคือเรารู้สึกว่าเราจะเชื่อใจในคนคนนี้ได้จริงๆอะไรเงี้ยเออชอบมาก
อืม จริง ส่วนไฟฟ้ากับน้องวายอ่ะเธอตั้งแต่เปิดมาในงานดนตรีตลกมาก
โอ้โห พี่พระเอกคือแบบ
พี่พระเอกคือที่สุด พี่พระเอกคือแบบเป็นพระเอกในอุดมคติ
ใช่
ติ๊กถูกทุกข้อ
คือเป็นคนแบบตลกอารมณ์ขันน่ารักข้างรักแล้ว
หล่อ
ก็หล่อใช่รวยรวย
และตลกด้วย
ทุกอย่างคือดี
คือพี่พี่ไฟฟ้าติ๊กถูกทุกข้อ
แล้วแบบ ใช่แล้วเขาเป็นสายแบบ take care ดูแลอะไรเงี้ยซึ่งมันน่ารักไงคือแบบ
จริง
น้องหายไปก็ตามหาตามหาจนเจอเห็นน้องนั่งจ่องอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออมันน่ารักอ่ะมันเป็นพระเป็นพระเอกละมุน
จริง ขอบคุณมากที่อะไรก็ตามที่ทำให้จูเนียร์ได้รับบทไฟฟ้า
ใช่คือเรารู้สึกว่าจูเนียร์เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆจริงๆเราพูดแบบหลายรอบกันมากเลยว่าน้องเป็นคนที่มีเสน่ห์บวกกับการแสดงออกแบบ acting
เนาะ
ออกมาอะไรเงี้ย
การดีไซน์ character ไฟฟ้า
ใช่ มันน่ารักมากๆ คือเป็นไฟฟ้าที่กำลังพอดี คือด้วยด้วย character เขามันจะมากมายอะนึกออกไหม มันจะแบบไม่ใช่คนนิ่งๆ มันจะเป็นคนแบบ
energy ล้นๆเนาะ
<clears throat> ใช่ แล้วแบบ
ตัวไฟฟ้าเอง
เขา <clears throat> เขาแสดงออกแบบไม่เหมือนน้องกันอะซึ่งน้องกันจริงๆมันก็จะเป็นคนที่ต้องมี energy เหมือนกัน แต่มัน
ใช่
<clears throat> มันเป็นคนละแบบกันทุกคน
เนาะการ การแสดงออก energy
เออดีไซน์ของแต่ละตัวละคร character อะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกันซึ่งแบบจูทำไฟฟ้าออกมาให้คนตกหลุมรักได้แบบมากๆเลย
ใช่
จากจากที่เราเคยพูดออกไปด้วยแหละว่า ตอนตอนนั้นเรารู้สึกว่าเรายังไม่แน่ใจเลยว่าเคมีคู่นี้มันจะเป็นยังไงนะไฟฟ้ากับกับเจ้าน้องวายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนที่เราดูแบบ teaser trailer อะไรตอนนั้นนะเรารู้สึกว่าแบบ มันยังไม่รู้สึกขนาดนั้นอะไรเงี้ยอาจจะด้วยเราไม่เคยเห็นคู่นี้มาก่อนอะไรด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบพอมาดูจริงๆแล้วอะเรารู้สึกแบบโหยตกหลุมรักไฟฟ้ากับน้องวายแบบมาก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 เลยอะ
อ่า ตกหลุมรักมาก จริง ใช่
เรารู้สึกว่าเขาทั้งสองคนมีเสน่ห์แล้วก็พอยิ่งดูไปเรื่อยๆเคมีของเขาทั้งคู่มันดีมาก
จริง
เนาะคือแบบไม่รู้จะต้องอธิบายยังไงเรารู้สึกว่า
ทุกคนน่าจะรู้สึกสัมผัสได้เหมือนกับเรา
ทั้งสองตัวละครมันกลมกล่อมมาก
จริงอย่างตัวน้องวายอ่ะเราชอบเราเราเราค่อยๆรู้สึกตกหลุมรักน้องวาย
ๆอืม ใช่
ผ่านการแสดงของน้องมาร์กอ่ะ
ใช่
คืออย่างที่ทุกคนน่าจะรู้ว่าเราอ่ะเคยดูตอนที่ทั้งสองคนแสดง Cherry Magic ใช่ไหม
อ๋อพี่เต้ยดูเชอรี่เมจิ
ใช่และคือตอนนั้นอะเราก็อ่ะก็รู้จักแต่ก็ยังไม่ได้ตามอะไรมากแต่พอมาอ่ะอันเนี้ยตั้งแต่ที่เราตัดสินใจดูแล้วเราก็ตามมาเรื่อยๆในเซตสายรหัสใช่ไหมเรารู้สึกว่าเราค่อยน้องมาร์คค่อยๆทำให้เราตกได้อะ
อืมตกหลุมรักได
ตกหลุมรักได้อะแล้วยิ่งพอมาเป็นน้องวายใน
้อืม อืม
part ที่มีความรักแล้วอะ
น่ารักมาก
เธอเอาตรงน้องมาร์คเวลายิ้มอะสดใสมากน่ารักมาก
น่ารักมาก จริง แล้วพออยู่ด้วยกันยิ่งน่ารักเลย
คือ จริงคือตอนตอนที่น้องวายที่แบบว่ายังเงียบๆอยู่ตอนที่แบบตอนแรกๆจะนิ่งๆไงนิ่งๆนิ่งๆก็ก็แบบรอดูซิว่าจะยังไงต่อแบบพอแบบพอได้ความเป็นพี่ไฟฟ้าเข้ามานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่นิ่งๆเนาะ แล้วตัวเขาค่อยๆปลดล็อกตัวเองออกมาออก่มาจากแบบความทรงจำที่ไม่ดีในอดีตของตัวเองการที่ตัวเองกล้ายอมรับความจริงกับคนอื่นหรืออะไรเงี้ยมันทำให้เขาเหมือนเริ่มเป็นตัวเองมากขึ้น
ใช เนาะแล้วเขาสดใสมากจริงๆเขาเป็นคนสดใสมากเลยอ่ะ
ใช่แล้วพอแล้วพอมีพี่ไฟฟ้ายิ่งเข้ามาเติมอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าน้องวายก็เลยยิ่งแสดงออกแบบเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแล้วเป็นคนที่ตรงไปตรงมามากๆกับความรู้สึกตัวเองด้วยอะไรเงี้ยมันยิ่งน่ารักแล้วพอยิ่งพูดอะไรมาคือแบบโอ้พี่ไฟฟ้าไม่ตายก็บ้าแล้วว่าเอาจริง
จริง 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 น้องวายน่ารักมากต้องขอบคุณมาก
ใช่ เนาะ
มากจริงน่ารักมาก
ใช่คือ
อืม
ทั้งสองคนเลยอะพอแบบมาอยู่คู่กันเรารู้สึกว่าโหเป็นเคมีที่ดีลงตัวแล้วก็น่ารักมากๆเวลาพูดต่อบทอะไรกันที่มันเป็น dialogue ของเขาทั้งสองคนอะ
ที่แบบหวานๆนะเนาะ
โอ้โหแบบโอ๊ยบ้าบอข้างรักเกินเนี่ย
จริง เกินมาก
อี พี นี้หวานมากทุกคนคือทุกคู่แบบเสิร์ฟไม่พักมาต่อกันเลยเรารู้สึกว่าแบบอิ่มเอมอะ
เอ็มเอ็มหัวใจสุดๆทุกคน
เนาะ อืม เหมาะกับที่ทุกคนบอกแล้วว่าให้เตรียมใจมาดูตอนนี้เพราะหวานฉ่ำมากจริง
จริง จริงถือได้ว่าเป็นการ
ปิดจบ
ปิดจบปิดท้าย
ครบถ้วนสมบูรณ์แบบมาก
ครบถ้วนของซีรีส์สายรหัสเทวดานะครับทุกคน
จริง เนาะถึงแม้ตอนจบเราจะมากันแค่สองคน เพราะว่าพี่นนท์ก็แบบติดภารกิจงานเนาะ
ใช่
เออ แต่ว่าก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ดู
จริงก็ต้อง
อยู่กับทุกคนมายันจบเลย
ใช่ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามพวกเรามาจนถึง อี พี ที่ ยี่สิบสี่ นี้ตลอด
ใช่
หก เดือนที่ผ่านมานะครับผม
ใช่ที่อยู่ด้วยกันมาก็ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณใช่
ใช่ ก็หวังว่าในเรื่องต่อๆไป ถ้าเรามีโอกาสได้ทำ react เรื่องไหนแล้วแบบทุกคนชอบเหมือนกันดูเหมือนกันก็
ก็ตามมาดูกับพวกเราได
อย่าลืมช่อง
้
WatchWhy Channel นะคะ ทุกคนก็ฝากด้วยติด่ตามทั้งเด็กๆ
ใช่ครับ ใช
จี เอ็ม เอ็ม แล้วก็ฝากพวกเราด้วยนะคะ
ใช่น้องๆทุกคนด้วยนะครับผม
ใช่
เนาะ บางทีอาจจะพูดไปเรื่อยไปเปื่อย ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน
ใช่
หวังว่า
คิดเห็นประการใดก็มาคุยกันได้เหมือนเดิมเนาะ
ใช่ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผม วันนี้พวกเราทั้งสองคนลาไปก่อน
ครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย